พวกเราทุกคนที่ติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในอาเซียนรู้ดีว่าพื้นที่ชายแดนและน่านฟ้าระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ใช่แค่เรื่องพรมแดนเท่านั้น แต่ยังเป็นการบ้านเชิงยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับอำนาจทางทหาร การจัดวางระบบอาวุธและการเมืองระหว่างประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากัมพูชาได้พยายามพัฒนากำลังทางอาวุธของตนโดยเฉพาะในด้านการป้องกันภัยทางอากาศ ด้วยการได้มาซึ่งระบบจากจีนหลายชุดที่ออกแบบมาเพื่อจัดการภัยคุกคามจากโดรน เครื่องบินความเร็วต่ำและขีปนาวุธโจมตีแบบรวดเร็วแต่คำถามที่เราต้องตั้งใจวิเคราะห์คือ ช่องโหว่ของระบบเหล่านี้มีอยู่จริงหรือไม่ และถ้ามีไทยสามารถใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นั้นได้อย่างไร โดยไม่ยกระดับความตึงเครียดจนลุกลามเป็นการปะทะใหญ่ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจลักษณะการจัดหาอาวุธของกัมพูชาในช่วงหลัง รายงานข่าวและการสังเกตการณ์เชิงภาพชี้ว่ากัมพูชาได้เพิ่มขีดความสามารถทางการป้องกันทางอากาศในระดับต่ำไปจนถึงระดับกลาง โดยเฉพาะการนำระบบป้องกันแบบ MANPADS และแบตเตอรี่แซมระยะกลางจากจีนเข้าประจำการซึ่งช่วยให้กัมพูชามีความสามารถในการตอบโต้เครื่องบินความเร็วต่ำและโดรนได้ดีขึ้น แต่ระบบเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ประเทศมีภูมิคุ้มกันทางอากาศแบบครบชั้นหรือแบบหลายชั้นเช่นกองทัพที่มีเรดาร์ระยะไกลและระบบแซมระยะไกลที่ซับซ้อน อย่างชัดเจนระบบประเภท QW3 MANPADS ที่กัมพูชาเริ่มนำมาใช้จะเพิ่มศักยภาพในการป้องกันเครื่องบินรบและโดรนที่บินต่ำ แต่ MANPADS เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อการป้องกันแนวหน้าหรือการป้องกันหน่วยทหารในพื้นที่จำกัด ไม่ใช่การสร้างกำแพงอากาศแบบเชิงกลยุทธ์ที่ปกป้องน่านฟ้าทั้งประเทศ ระบบยังจำเป็นต้องอาศัยการสนับสนุนของเรดาร์ บูรณาการข้อมูลและระบบควบคุมการยิงที่มั่นคงหากไม่มีศูนย์บัญชาการ C2 ที่เข้มแข็งและเรดาร์ระยะไกลระบบเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพจำกัดเมื่อต้องเผชิญกับยุทธวิธีการโจมตีที่ซับซ้อน เช่นการยิงขีปนาวุธจากระยะไกลหรือฝูงโดรนที่ใช้ความเร็วและเส้นทางที่หลากหลาย มีรายงานอีกชุดหนึ่งที่ชี้ว่ากัมพูชายังได้วางระบบ KS-1C หรือระบบป้องกันที่มีลักษณะเป็นแซมแบบระยะกลางในบางพื้นที่ซึ่งหากการรายงานเหล่านี้เป็นความจริง การมีแซมระยะกลางจะช่วยต่อยอดการป้องกันเป็นชั้น แต่ปัญหาที่ตามมาคือการบูรณาการระบบเหล่านี้เข้ากับเครือข่ายเรดาร์ระยะไกลและระบบควบคุมการยิงเพื่อให้เกิดการป้องกันเชิงลึกอย่างแท้จริง หากไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลที่ไวและแม่นยำ ระบบแซมแม้จะมีขีดความสามารถ แต่ถ้าถูกวางในจุดที่สามารถถูกหลอกด้วยมาตรการรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ หรือถูกทำให้สูญเสียการสื่อสาร ก็ยังคงมีช่องโหว่อยู่มาก ช่องโหว่ทางเทคนิคด้านแรกคือ การมองไม่เห็นเชิงกลยุทธ์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศต้องการเรดาร์ที่ครอบคลุมและต่อเนื่องในหลายย่านความถี่เพื่อจับเป้าหมายที่บินต่ำและเป้าหมายความเร็วสูง อุปสรรคที่กัมพูชาประสบอยู่คือข้อจำกัดด้านงบประมาณและโครงสร้างพื้นฐาน เรดาร์ระยะไกลราคาแพงและสถานีตรวจจับที่กระจายตัวต้องการการลงทุนสูง ทั้งในแง่ฮาร์ดแวร์และบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอดีตการจัดซื้อของกัมพูชาชี้ว่าการเน้นจะอยู่ที่ระบบเคลื่อนที่และ MANPADS มากกว่าการลงทุนในเครือข่ายเรดาร์แห่งชาติที่สมบูรณ์ การขาดแคลนเรดาร์ระยะไกลทำให้เกิด มุมบอด ในการมองเห็นเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นช่องทางที่โดรนหรือขีปนาวุธรวดเร็วสามารถโจมตีผ่านเข้ามาได้ก่อนที่แซมหรืออาวุธตำแหน่งพื้นจะสามารถตอบโต้ได้ทันเวลา ช่องโหว่ที่ 2 คือ ระบบบูรณาการและการสื่อสาร หลายครั้งที่อุปกรณ์ชั้นดีไม่เพียงพอถ้าไม่มีการเชื่อมต่อข้อมูลที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การมีระบบ C2 Command and Control ที่ไม่ครบถ้วนหรือไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยเรดาร์ของกองทัพบกและกองทัพอากาศจะทำให้การใช้แซมและ MANPADS ไม่สอดคล้องกันผลคือการตอบสนองช้าการซ้อนทับเป้าหมายซ้ำซ้อนหรือแม้แต่การยิงพลาดการรายงานบางชิ้นชี้ว่าการนำเข้า THS 311 ของจีนมาช่วยในแง่ของ C2 นั้นเป็นก้าวแรกที่สำคัญแต่ระยะเวลาที่ต้องใช้ในการฝึกและการบูรณาการกับระบบเดิมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ได้ภายในวันเดียว ดังนั้นช่องโหว่ด้านการบูรณาการยังคงมีน้ำหนัก ช่องโหว่ที่ 3 เป็นเชิงยุทธวิธีและเชิงพื้นที่ การวางตำแหน่งของระบบป้องกันพื้นที่ หากถูกวางไว้ใกล้ชายแดนหรือในตำแหน่งคงที่โดยไม่คำนึงถึงการพรางตัวและการเคลื่อนย้าย จะถูกตรวจจับและกลายเป็นเป้าหมายได้ง่าย การยิงแบบ SEAD Suppression of Enemy Air Defenses โดยใช้ยุทโธปกรณ์จู่โจมระยะไกลหรือการใช้โดรนจู่โจมระดับมวลชนสามารถทำให้ระบบที่ไม่เคลื่อนย้ายถูกทำลายหรือทำงานไม่ได้ก่อนการโจมตีหลัก หากกัมพูชาไม่พัฒนากลยุทธ์การกระจายและเคลื่อนย้ายระบบ ก็ยังคงมีช่องโหว่ในการถูกตีตรึงเป็นจุดอ่อน รายงานการสังเกตการณ์จากเหตุการณ์ความตึงเครียดชายแดนยังแสดงให้เห็นว่าการวางระบบบางจุดอาจกระทบต่อความสามารถในการคุ้มกันพื้นที่กว้างในระยะยาว นอกจากช่องโหว่เชิงเทคนิคและเชิงยุทธศาสตร์แล้ว ยังมีความเสี่ยงจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์และสงครามไซเบอร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไทยต้องคิดเมื่อพิจารณาว่าจะใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของคู่ต่อสู้ การรบกวนคลื่นความถี่เรดาร์หรือการปลอมแปลงสัญญาณ GPS และการรบกวนเครือข่ายควบคุมสามารถทำให้ระบบป้องกันถูกทำให้ไร้ประสิทธิภาพโดยไม่ต้องยิงสักนัดหนึ่ง นี่คือเหตุผลที่การโจมตีแบบผสมผสานที่ใช้ทั้งกองกำลังทางอากาศ อาวุธอิเล็กทรอนิกส์และปฏิบัติการพิเศษมักมีประสิทธิภาพมากกว่าการยิงตรงๆเพียงอย่างเดียว บรรดาหัวข้อเหล่านี้เป็นสภาพแวดล้อมที่ไทยจะต้องคำนึงถึงหากมีเป้าหมายด้านการใช้กำลังหรือการยุทธศาสตร์ปิดความได้เปรียบ จากมุมมองของไทยการประเมินช่องโหว่ของกัมพูชาควรคำนึงถึงข้อเท็จจริง 2 ประการหลัก ศักยภาพของไทยเองและความเสี่ยงด้านการเมืองระหว่างประเทศ การมีกองทัพอากาศที่ทันสมัยหรือการเสริมเรดาร์ระยะไกลไม่ได้หมายความว่าไทยควรทำการปฏิบัติการด้านการทหารทันที เพราะการกระทำใดๆที่เข้าใกล้การละเมิดน่านฟ้าหรือก้าวล้ำเชิงกายภาพเข้าไปในอาณาเขตของกัมพูชาจะเข้าข่ายการลุกลามทางการเมืองและอาจนำไปสู่การตอบโต้จากพันธมิตรของกัมพูชา ในเชิงกำลังทางอากาศความได้เปรียบของไทยในปัจจุบันอยู่ที่การเป็นกองทัพที่มีเครื่องบินรบที่หลากหลายและแผนการเสริมกำลังที่ชัดเจน รัฐบาลไทยได้ประกาศแผนจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งรวมถึงการพูดคุยและการลงนามในสัญญาซื้อแจ๊ส 39 Gripen จากสวีเดน การมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยและระบบเรดาร์ภายในประเทศจะเพิ่มความสามารถเชิงป้องกันและเชิงตอบโต้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องใช้ความได้เปรียบนี้อย่างระมัดระวังและเป็นไปตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศและข้อตกลงระหว่างประเทศ เชิงยุทธศาสตร์ไทยสามารถทำสิ่งต่อไปนี้โดยไม่ยกระดับเป็นการปะทะรุนแรง 1. เพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศและการสังเกตการร่วมกับเครื่องมือไม่ใช่การโจมตี เช่นการใช้โดรนลาดตระเวนระยะไกลและการเสริมกำลังเรดาร์ชายฝั่งหรือเรดาร์เกาะเพื่อปิดช่องมองเห็นที่อาจถูกใช้เป็นเส้นทางโจมตี การสร้างเครือข่ายข้อมูลกับหน่วยงานพลเรือน เช่นการจัดการการบินพลเรือนและการติดตามการใช้น่านฟ้า สามารถช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความได้เปรียบเชิงข้อมูลโดยไม่ต้องยิงสักนัด 2. เสริมความสามารถในการรบด้วยอิเล็กทรอนิกส์ การลงทุนในความสามารถทาง EW Electronic Warfare ที่สามารถก่อให้เกิดการรบกวนเรดาร์หรือการทำให้ระบบ C2 ของฝ่ายตรงข้ามไม่เสถียรเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพในการทำให้ระบบป้องกันของกัมพูชาทำงานได้ไม่เต็มที่ในช่วงเวลาสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อรวมกับการดำเนินการทางไซเบอร์และมาตรการข่าวกรองทางสภาพแวดล้อม การทำเช่นนี้ต้องประเมินความเสี่ยงด้านการเมืองและภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวด 3. เสริมการฝึกและเทคนิคการโจมตีแบบเฉพาะจุด Precision Strike ที่จะทำให้การตอบโต้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยลดความเสี่ยงต่อพลเรือน เทคนิคเช่นการโจมตีจุดควบคุมระบบ C2 หรือการยับยั้งแหล่งสื่อสารจะทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชาชะงักโดยไม่จำเป็นต้องทำลายระบบแซมแต่สิ่งสำคัญคือการรักษากรอบกฎหมายและหลีกเลี่ยงการสร้างข้ออ้างให้เกิดการขยายผลของความขัดแย้ง 4. การประสานกับพันธมิตรและการทูตไทยควรใช้เครื่องมือทางการทูตควบคู่ไปกับความพร้อมทางทหาร การเปิดเผยข้อมูลเชิงเทคนิคที่ชัดเจนต่อประชาคมระหว่างประเทศเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวหรือการวางระบบที่เป็นอันตรายต่อการบินพลเรือนสามารถสร้างความกดดันทางการทูตให้กับกัมพูชาโดยไม่ต้องยิง ในขณะเดียวกันการเสริมสร้างความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา ยุโรปและพันธมิตรใกล้เคียงด้านการข่าวกรองและการสอดส่องทางอากาศจะช่วยให้ไทยมีข้อมูลแบบเรียลไทม์ในการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ ท้ายที่สุดแล้วการจะบอกว่าไทยจะใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของกัมพูชาได้หรือไม่ คำตอบคือ ใช่ในระดับเทคนิคและเชิงยุทธศาสตร์ แต่ในทางปฏิบัติการจะต้องถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขทางการเมือง กฎหมายระหว่างประเทศ ความเสี่ยงขององค์การขยายผลสู่ความขัดแย้งระหว่างชาติ และความต้องการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค การดำเนินการใด ไม้ยมกที่ก้าวไปไกลลกว่าการลาดตระเวนการเสริมกำลังเชิงป้องกันการลงทุนในข่าวกรองและ EW และการทูตเชิงรุกอาจทำให้สถานการณ์ลุกลามได้อย่างรวดเร็ว สรุปเชิงยุทธศาสตร์ กัมพูชามีการพัฒนาในด้านการป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะการนำระบบ MANPADS และบางระบบแซมเข้ามาซึ่งช่วยลดช่องว่างในระดับหนึ่ง แต่ช่องโหว่หลักยังคงอยู่ที่การบูรณาการข้อมูล เรดาร์ระยะไกลการวางตำแหน่งและการป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ หากไทยต้องการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นั้น ให้เน้นที่การเสริมศักยภาพด้านข้อมูล การตรวจจับและติดตามระยะไกลความสามารถในการรบอิเล็กทรอนิกส์ การฝึกปฏิบัติการร่วมและการทูตเชิงป้องกันเพื่อรักษาความได้เปรียบโดยไม่ทำให้ความตึงเครียดยกระดับเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ข้อเสนอเชิงนโยบายควรรวมถึงการลงทุนระยะยาวในเรดาร์และระบบ C2 การฝึกกำลังให้สามารถปฏิบัติการในสถานการณ์สลับซับซ้อน และความร่วมมือระหว่างประเทศที่เน้นการคงเสถียรภาพในอาเซียน ขอให้ผู้ชมคิดต่อ การรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคต้องการมากกว่ากองทหารและอาวุธ ต้องการการวางแผนเชิงนโยบายที่รอบคอบ การใช้ความแข็งแรงเชิงข้อมูลอย่างชาญฉลาด และการทำงานร่วมกับพันธมิตรอย่างเปิดเผยเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจทำให้สงครามเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็น หากคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดติดตามแชร์ความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับช่องโหว่การป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชา และไทยควรทำอย่างไรต่อไปแล้วพบกันในคลิปถัดไป แหล่งข้อมูลหลักที่อ้างอิงสำหรับสคริปต์นี้ การรายงานข่าวการนำเข้าระบบ QW3 และ THS 311 ของกัมพูชาการสังเกตการณ์การจัดวางระบบ KS1C ใกล้ชายแดนการวิเคราะห์เชิงภูมิรัฐศาสตร์เกี่ยวกับงบประมาณการจัดหาอาวุธของกัมพูชา และการประกาศแผนจัดหาเครื่องบินรบของไทย